สวัสดีจ้า วันนี้เรามาที่ร้านเมลอนกันนะครับ เห็นป้ายว่าโคตรหวาน เลยต้องแวะซะหน่อย ก็ราคาตอนนี้ก็ลูกเล็กก็สิบโลละสิบหก ลูกกลางก็สิบแปด ลูกใหญ่โลละยี่สิบ เราแล้วก็เลยสั่งลูกใหญ่สุดมาเลยนะครับ หนึ่งลูก หวานเจี๊ยบนะคะบอกไว้อย่างนั้นนะครับ เมลอนก็จะเป็นผลไม้ตระกูลเดียวกับแตงโมนะฮะ ทานได้ลดความดัน บำรุงกระดูก เยอะแยะประโยชน์นะครับ ลูกนี้ก็โลกว่าๆนะครับ เราจะดูที่ขั้ว ถ้าเกิดแก่แล้วขั้วก็จะ
หรือเราหรือเราเลือก
เริ่มหยิกนะครับ
เอาลายเส้นเยอะๆ
ตัวนี้เป็นเมลอนสีส้มนะครับ จะมีเมลอนสีส้ม เมลอนสีเขียว อันนี้สีส้มก็หาซื้อง่ายหน่อยนะครับ หวานเจี๊ยบครับ ชิมแล้ว ทานผลไม้กันเยอะๆนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดี สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย